อ่ะต่อไปนะครับพระวันตะผู้เจริญ เป็นทวีลิงอ่ะต้องพร้อมกันหนึ่งสองสามพระวันตะผู้เจริญเป็นท้าววีลิงในกรุงลิงแจกอย่างนี้พระวังพระวันตาพระวันโตพระวันตังพระวันเตพระวันโตพระวตาโพตาพระวันเตหิพระวันเตภิพระวโตโพโตพระวตังพระวันตานังพระวตาโพตาพระวันเตหิพระวันเตภิพระวโตโพโตพระวตังพระวันตานังพระวันเตพระวันเตสุโพพระวันตาพระวันโตโพนตาโพนโต พระวันตาในอิทธิลิงเป็นพระวันตีแจกอย่างนาลี เราท่องถึงไหนกันแล้วโดมท่องถึงไหนแล้ว พรหมะไหม ถึงพรหมะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่องกติปยศัพท์ในห้องนะ ตั้งใจท่องด้วยเวลาจะได้ทวนคำศัพท์ว่าคำไหนอ่านไม่ออกได้ถาม ได้ถามกันให้ชัดเจน ได้ถามกันให้ชัดเจนนะ ต่อไปครับสัตถุผู้สอน สัตถุผู้สอนเป็นปุงลิงแจกอย่างนี้สัทธาสัทธาโรสัทธารังสัทธาโรสัทธาลาสัทถุนาสัทธาเลหิสัทธาเลหิสัทถุสัทถุโนสัทธารานังสัทธาเลสัทธาเลหิสัทธาเรภิสัทถุสัทถุโนสัทธารานังสัทธาริสัทธาเรสุสัทธาสัทธาโร ต่อไปปิตา
ปิตา
ปิตา
พ่อ
พ่อเป็นปุงลิงแจกอย่างนี้ปิตาปิตาโลปิตาลังปิตาลาปิตาลาปิตุนาปิตาเรหิปิตาเรภิปิตุหิปิตุภิปิตุปิตุโนปิตารานังปิตุนาปิตาราปิตาเรหิปิตาเรภิปิตุหิปิตุภิปิตุปิตุโนปิตารานังปิตุนางปิตาริปิตาเรสุปิตุสุปิตาปิตาโร พาตุพี่ชายแค่ยังแจกเหมือน พี่ชายน้องชายชามาตุลูกเขยทั้งสองนี้แจกอย่างปิตุนะ ย้ำนิดนึงนะพาตุพาตุเนี่ย คำว่าพาตุเนี่ยเขาหมายถึงพี่หรือน้องก็ได้ไม่ระบุนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะไปบอกว่าเป็นพี่ก็จะใช้ว่าอะไร เชษโถ เชษโถ ถ้าเป็นน้องชายคนเล็กใช้กนิษโถ เชษโถกับกนิษโถ อ่า แต่ว่าอารัปนะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กันนะอารัปนะเขาใช้ตาตะแทน ตาตะเนี่ยพ่อตาตะเนี่ยพ่อ ต่อไปครับมา มันดามาตุมันดา
มาตุมารดา
มาตุมารดาเป็นอิตถีลิงแจกอย่างนี้
เป็น แจกอย่างนี้ มาตามาตาโรมาตารัง
มาตามาตาโร มาตารังมาตาโร
มาตาโรมาตารา
มาตารา
มาตุยา
มาตุยา
มาตาริหิ
มาตาราหิ มาตาราหิมาตาราภิ
มาตาราหิมาตาราภิ
มาตุหิ
มาตุหิมาตุภิ
มาตุภิ มาตุมาตุยา
มาตุมาตุยามาตารานังมาตุนังมาตารามาตาราหิ
มาตารานัง มาตุนางมาตารามาตาราหิ มาตาราภิ
มาตาราภิ
มาตุหิมาตุภิ
มาตุหิมาตุภิ
มาตุมาตุยา
มาตุมาตุยามาตารานังมาตุนังมาตาริ
มาตารานังมาตุนาง มาตาริมาตาราสุ
มาตาราสุมาตุสุ
มาตุสุ
มาตามาตาโร
มาตามาตาโร อ่ะ ต่อไปนะครับมนะมโนคณะศัพท์ศัพท์ที่มีมนะศัพท์เป็นต้น ศัพท์ที่มีมนะศัพท์เป็นต้นหมายถึงว่าเขาเอากลุ่มหนึ่งแล้วก็เอามโนเป็นคำแรก มนะศัพท์เป็นคำแรกนะครับ ใครตักผ้าอะไรหรือเปล่า
อ้าว มันมี
เอาว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงครับเบรกแป๊บนึง เบรกห้านาทีนะเบรกห้านาที ใครใครตักผ้าอะไรไปครับ อ่ะ โอเคครับอ่ะเราดูร่วมกันนะข้อหนึ่ง คุณนาม คุณนาม ขยายนามบทใดต้องมี ต้องมี ลิง ลิง ลิงนะครับวจนะ วิภัตติเหมือนกับลิงวจนะของนามบทนั้นถูกต้องไหมครับถูกไหมข้อหนึ่ง ถูกต้อง คุณนามที่เป็นอาการในปุงลิง แจกตามแบบอาการในนสปุงกับลิงได้ไหม
แบบ ตอนไหนอาจารย์
ที่เพิ่งให้ไปอ่ะ
ไม่ให้ไป
ไม่ไม่ไม่เกียร์ นั่นน่ะ อ๋อไม่ได้ทำใช่ไหม
แสดงว่าหน้านี้ไม่ได้ทำ
เคยเคยทำในเคยทำในแท็บเล็ตไหม น่าจะเคยทำแล้ว
ทำในสมุดแล้ว
โอเคครับทำในสมุดแล้วดูเฉลยเลยอ่ะ
ผมนึกว่าอันนี้ไม่ไม่ได้มี
ได้ไม่ไม่ทำในสมุดแล้วครับถ้าทำในสมุดก็ดูในสมุดเพราะว่าครั้งก่อนเนนเขาเนนเนนผมไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารกัน
ครับ โอเค
ต่อไปครับ คุณนามที่เป็นอาการันในปุงลิงแจกตามแบบอาการันในสปุงสักลิงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ คุณนามทำหน้าที่ขยายนามนามถูกไหมข้อนี้
ถูกครับ
ถูก อ่ะ โดมกับไทเกอร์ออกเสียงหน่อยทำมาแล้วอ่ะ คุณนามขยายปุริสสนามไม่ได้ถูกไหม ผิดนะครับโอเค
ผิดครับ
สังขยาบางตัวเป็นคุณนาม
ถูกครับ
ถูกนะครับตัวเลขตัวเลขบางตัวก็เป็นคุณนามได้บอกจำนวนได้ ตามปกติคุณนามเรียงไว้หน้าบทที่ขยายถูกไหม
ถูกครับ
ตามปกติถูกต้องครับตามปกติคุณนามไม่ต้องมีวิภัตติเหมือนนามนามที่ขยายถูกไหม
ผิดครับ
ผิดนะข้อนี้ข้อเจ็ดผิดนะ ข้อแปด ทักขาสามเณรีอ่านว่าสามเณรีผู้ขยันถูกไหม
ถูกครับ
ถูกต้องนะครับอันนี้ได้นะใช้ได้นะ ทักขาเป็นอิทธิลิงได้นะ สตังดูตามนะเอกสารที่ให้ไปแล้วเมื่อเช้า หน้าที่ หน้าที่อะไรหน้าที่เท่าไหร่หน้าที่สอง ต่อไปครับพหุชโนอันว่าชนมาก
ถูกครับ
พหุวัตถุนี้ อันว่าผ้าทั้งหลายอันมากถูกไหม
ผิดครับ
ต้องเป็นอะไรครับ
ต้องเป็น
เอา
เฮ้ย
ปูกาลัน
โอ้ โห
ปูกาลันในนภงศักดิงแจกอย่างใครครับ
การในนะ
ปูกาลันปูกาลันแจกอย่าง
วัตถุ
วัตถุวัตถุ
วัตถุนี้
วัตถุนี้
ถูก
วัตถุแปลว่าใช้ได้ครับ
แปลว่าถูก สิบ
เอาแก้นะข้อสิบถูกนะที่ถูกไหม โดมผิดหรือถูกข้อสิบ ผิดนะเพราะว่าเราท่องอะไรครับ วัตถุ เอาท่องครับวัตถุอะไรต่อ
วัตถุนี้
วัตถุนี้ แล้วก็
วัตถุ
วัตถุนะครับนี่วัตถุ ดังนั้นเราใช้วัตถุ ใช้วัตถุนะครับดังนั้นตัวนี้พหู ก็มันจะเอกะเอกะก็คือพหูใช่ไหม พหู พหูนี้
ในนี้มันเป็นวัตถาผมเลยไม่รู้ว่ามันเป็นลิงไหนครับ
โอ้โห ได้เอ่อวัดหืม วัดฐานนี้ต้องอยู่แล้วลิงอะไรอาลงอันนี้นะ กุลังกุลานี้ แล้วเขาก็บอกด้วยข้างหลังครับ อ่านว่าผ้าทั้งหลาย เขาใบไปให้หมดแล้ว ผ้าทั้งหลายก็ต้องเป็นพหุวจนะพหุวจนะที่ลงอานี้ก็มีแค่นภงสกลิง แต่ว่าเราอาจจะสับสนว่าสระอูครับเราไม่นึกว่าสระอูไอตัวเนี้ย มันอยู่ในพหุวจนะฝ่ายนภงสกลิงได้ ปกตินึกไม่ค่อยถึงหรอก ปกติตัวเนี้ยเราจะสับสนกันครับเราจะเข้าใจว่าสระอูเนี่ยมันจะต้องเป็นปุงลิงเท่านั้นเป็นผู้วจนะเป็นนับปุงไม่ได้ จริงๆสระอูมันเป็นนับปุงได้เนี่ย สระอูเป็นนับปุงได้ สระอูเป็นนับปุงได้
เพราะมันอยู่ในทั้งหลายใช่ไหมครับ
ใช่มันอยู่ในทั้งหลายฝ่ายทั้งหลาย ฝ่ายทั้งหลายได้ ต่อไป เขลังปาปาการังนะครับซึ่งกำแพงอัน มั่นคงถูกไหมถูกนะครับ
ถูก
ทุกขีนาริโยถูกไหม
ถูก
ถูกไหมโดม ถูกโอเค ทุกขีเป็นเอกวจนะหรือผู้วจนะ ทุกขีตัวนี้เอกหรือผู้ ฮะ เนี่ยไซเกอร์เอกหรือผู้
พหุ
พหุใช่ครับพหุเพราะข้างหลังเป็นผู้ข้างหน้าก็ต้องเป็นพหุ เขาแจกอย่างใครทุกขี นาลี
นาดี
นาลีนาลีโย
นา
นาลีอ่ะถ้างั้นนาลีเป็นได้กี่กี่วจนะ นาลี
สอง
สองวจนะเลือกอันอันใดอันหนึ่งถ้ามาใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องใช้ตัวนั้น นาลีอ่ะต่อไปข้อสิบสาม สตางค์ข้อสิบสาม แล้วเดี๋ยวมาดูอาจารย์เอามาให้อาจารย์ดูด้วยนะเสร็จแล้วว่า ชาการาชาธรรมิกาถูกไหมครับ ธรรมิการาชา
ถูกครับ
อืม ผิดครับ
โอ้ ผิด
ราชาแจกแบบพิเศษใช่ไหม ธรรมิกะ ธรรมิกะเป็นอาการันในปุงลิงนะแจกอย่างปุริโสปุริสาบุรุษเป็น ธรรมิโก
ธรรมิกา
ราชา ราชาศัพท์เป็นพิเศษครับเขาใช้สระอาแต่ว่าเวลาเขาไปคนเขาไปประกอบเขาก็ต้องใช้ ใช้ตัวของตัวอาการันในปุงลิง
ผมคิดว่ามันเป็น
ก็ต้องใช้สระโอ
มันเป็นทั้งหลายก็เลย
ไม่มีทั้งหลายครับถ้าทั้งหลายราชาก็ผิดนะละ ราชาทั้งหลายไม่ได้ต้องเป็นราชาโน ราชาราชโน เอาอย่าเล่นมือถือกัน อย่าเล่นมือถือกันอ่ะตกลง ไออันว่าพระราชาผู้ตั้งในธรรมที่ถูกต้องต้องเขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไร
ต้องทั้งหลาย
ฮะ ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้มันผิดไง
อันว่า
อันนี้มันผิด
เริ่มงง
เขียนยังไงครับ
อันว่าพระราชา
ธรรมิโกราชานี่คือที่ถูกนะอาจารย์เขียนให้แล้วนะจดลงไปในหนังสือด้วยว่าธรรมิโกราชาที่ถูกให้ทำแบบนี้ อันนี้คือที่ถูก
อันว่าพระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลายไม่ใช่
ไม่มีทั้งหลาย
ทั้งหลาย
เดี๋ยวดูนี้นะเปิดไปหน้านี้เรื่องราชา เปิดไปหน้าที่สามสิบเจ็ดครับ หน้าที่สามสิบเจ็ดเปิดดูหน่อยหน้าสามสิบเจ็ด เปิดตามไปหน้าที่สามสิบเจ็ด ราชาพระราชาเป็นท้าววีลิงในปุงลิงแจกอย่างนี้ราชาราชาโน
อ๋อผมเข้าใจไหมผมคิดว่าธรรมิกามันสระอานึกว่าแต่บุญทั้งหลาย เพราะว่ามันไม่มีทั้งหลายมันเป็นสิ่ง
ใช่มันมา
มันเป็นสิ่งของมัน
ถ้าถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นทั้งหลายก็ต้องเป็นธรรมิกา ธรรมิกา
ธรรมิกาโน
ลา
ธรรมิกาโน
ชาโน แล้วก็เปลี่ยนคำพูดด้วยนะครับอันว่า พระราชาทั้งหลาย พระราชาทั้งหลาย ผู้ ตั้ง ใน ธรรม เปลี่ยนได้สองแบบนะ จะเปลี่ยนแบบข้างบนก็ได้เปลี่ยนแบบข้างล่างก็ได้ อย่าลืมจุดตรงนี้นะ นะต่อไปครับ มหาโตธานีถูกไหม
ถูกครับ
ธานีลิงอะไร
ธานี
อิทธิลิงดังนั้นผิดนะครับ มหันโตเป็นปุงลิงเราต้องไปใช้เป็นอิทธิลิง มหาตีกะลีช้างตัวใหญ่ถูกไหมครับ
ถูกครับ
มหาตีเป็นอิทธิลิง กะลีเป็นปุงลิง
ผิด ตรงนี้ผิด
อันนี้ผิดตัวนี้นะ เชษฐา ภากินีถูกไหม
ถูกครับ
ถูกต้องครับอันนี้เชษฐาภากินี เชษฐาปุตโตถูกไหม
ถูกครับ
อ๋อผิดสิครับ ปุงลิงครับปุงลิงไม่มีสระอา ปุงลิงไม่มีสระอา นี่อ่ะแปลนะ นกอันว่านก สกุณอันว่านกถูกไหม ลูกเขบนต้นไม้ถูกไหม อุเจอุเจขยายลูกเขถูกไหมครับ
ผิดครับ
ผิดยังไงเอ่ย ผิดตัวไหน ผิดตัวไหน
ถูกแต่ผมผิด
อ้าว ไม่ใช่ครับนกมันเป็นปุงลิงนะสกุโนเป็นปุงลิงนะ นกไม่ใช่เป็นสีลิงนะ อันนี้ถูกอยู่แล้วครับ
ถูกแต่ผมผิดเพราะไม่รู้ ถูกแต่ผมผิด
อ่ะ ลุกขา ลุกขาอันว่าต้นไม้ทั้งหลาย บนภูเขาอันใหญ่ อ่า อันนี้ผิดไหม
ผิดครับ
ผิดยังไงครับ เรียงเรียงเรียงผิด มันเตมันขยายภูเขาใช่ไหมครับ มันต้องมาอยู่หน้าปภัตตะนะ
ใช่ใช่ครับ มันเตมันอันใหญ่
ใช่ครับมันขยายไข่ภูเขา ภูเขาต้องมาอยู่ด้านหน้า
ครับ
ต่อไปครับ โจโลจันโดวเนผิดไหม ผิดหรือถูก
ถูกครับ ถูก
ผิดนะครับคำศัพท์ถูกแต่ว่ามันเรียงผิดครับ ก็ต้องเป็นอะไรครับ วเน
วะเนจ
จันัโด
นโดโจโร
จันโดโจโลนี่คือที่ถูกนะครับ ต่อไป อันว่าลิงตัวเล็กบนต้นไม้อันสูง
ผิด
วานโล วานโลอ่ะ
โร
กุทโก อ่ะถูกไหม
ผิดครับ
ผิดตัวไหน
วานะโรต้องอยู่เอ้ยถูกแล้ว
วานโลก็ถูกแล้วเอกะ
พุทธโก
กุทโกถูกไหม ถูกนะ
ถูก
ต่อไปบนต้นไม้ลุกเขแปลว่าบนต้นไม้ไหมโดม
ลุกเข
บนต้นไม้ใช่ไหม ใช่นะอ่ะ อุจจัสสมิงใช้ได้ไหม
อ๋อไม่ได้
ได้พอวิภัตติเดียวกันลำดับที่เจ็ดเหมือนกัน ลุกเขก็เจ็ดใช่ไหมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กี้ผิดนี่ มันผิดอยู่ตัวหนึ่งมันตกสระอุ มันตกสระอุไป
อ๋อเป็นรักเข
อันนี้ถือว่าผิดนะ
<laughs>
ตกเพราะตกสระอุนะแต่วิภัตติอะไรเขาถูกหมด ใช้วิภัตติได้ถูกต้องแต่ตกสระอุนะ
กลายเป็นรักเข ยี่สิบเอ็ดผิด
อันว่ากษัตริย์ผู้ตั้งอยู่ในธรรมย่อมอยู่ในปราสาทอันใหญ่ผิดหรือถูกครับ
ผิดครับ
คติยอมรักษัตริย์ผิดตรงไหนบ้าง
ผิดตรงขันติโย
คติโยผิดว่า
ต้อง ต้องต้องต้องอยู่หลัง
คติโยอยู่หลังธรรมิโกโอเค
อันอื่น
แล้วก็อะไรอีกครับ
ถูก เอ้ยอัน มหันโตเอ้ย
ปราสาทต้องอยู่หลังมหันเต
มหันเตใช่ครับ
ที่เหลือก็ถูกก็ต้องเออแล้วก็ วสันติผิดนะครับ
วัดสันติ ย่อมอยู่
อันนี้เป็นผู้วจนะต้องใช้วะ สติ
วัดสันติ
โอเค เป็นเอกวจนะ
ผิด
อ่ะต่อมาข้อยี่สิบสาม
ผิดครับ
ผิดครับอะไรผิดเอ่ย
ต้อง อัน
อะไรผิดไทเกอร์ข้อยี่สิบสามอะไรผิด
รักโส
อันว่าเชือกอันสั้นผิดตรงไหน ฮะ รัสโสเอ่อที่ถูกคืออะไร หืม
ได้ถูก
รัชโยถูกแล้ว
เรื่อง ด้วย ซึ่งสู่ยังที่ เสนะ กัเสนะ เป็นถ้าสั้นต้องเป็นรัตเสนะ
เดี๋ยวเขาคิดอันนี้เขาชั่งน้ำหนักจ่ายใครให้ใครอ่ะ ใครเก็บเงินไม่รู้ อ๋ออ๋อ เยอะ โยมไปกินกินน้ำหนักหรือยัง กินน้ำหนักหรือยัง เออ ขอให้ใครแล้วฝากไว้ที่ เอาเยอะ อ่ะต่อครับ
อาจารย์ครับอ่าอันสั้นนี่ต้องใช้รัตเสนะหรือว่าอัน
ไม่ใช่ไม่ใช่รัสเสนะอันสั้นนะผิดครับ
ไม่ใช่
รัสะรัสโสผิดครับ มันต้องใช้ อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้เดี๋ยวผมค่อยไปเอา ก็รัสสานะครับเวลาเราไปใช้เราต้องเปลี่ยนเป็นสระอา ก็เป็นรัสสา แจกอย่างกัญญา แจกอย่างกัญญากัญญาฝั่งพระโอมีอะไรบ้าง กัญญา
กันยายโย
กัญญาโยกัญญาก็เป็น รัต สา
สา
โย กับ
รัสสา
รัต สา นี่นะครับได้สองตัวนี้รัสสาโยรัชโยรัสสารัชโย ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับ เอาเขียนที่ถูกไปด้วยนี่ที่ถูก ที่ถูกนะครับ ต่อมาครับเอโกนาลีผิดไหมผิดนะครับต้องเป็น เอกา
เอกา
นาลี ตัด
แจกอย่างกันยาใช่ไหมครับ
อะไรนะ
อันนี้แจกอย่างอะไรอ่ะ
แจกอย่างกัญญา
กันยา
แจกอย่างกัญญาตติยาอิติลิง
ถูกครับ
ถูกไหม ถูกนะครับ
ตติยาสาม
โกสัมพีวาสีนาริโยถูกไหมครับ
ผิดครับ
ถูกครับ
นาริโย
นาลี
นาริโย
นาลี อันนี้เขาเอาไปแจกอย่างนาลี นาลีตัวที่สาม ส่วนนี้ก็ตัวนาลิโยตัวที่สอง แต่อยู่ฝั่งพหุวจนะเหมือนกันใช้ได้ทั้งคู่เหมือนกัน ใช้ได้ทั้งคู่ ต่อไปครับมหาโภคาราชาโน
ถูกครับ
อ่ะถูกครับอ่านี้ถูกนะ
นาโนราชาทั้งหลาย
มหาธนาเทวีอันว่าพระเทวีผู้มีทรัพย์มากถูกไหม
ถูกครับ
ต้อง อ่ะโอเคเอาเท่านี้แหละวันนี้ เสร็จยัง เอาทำเป็นการบ้านนะ
พระอาจารย์ครับอ่าอันนั้นข้อแรกต้องเป็น แบบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวโดมไทเกอร์มาดูเฉลย
ข้อแรกต้องเป็น
เออ
กันเหนะหรือว่าอะไรอะ
ข้อไหนเอ่ย
ข้อที่หนึ่งครับอ่าข้างล่างเมื่อกี้อะครับ
อ๋อนี่เหรอ
ข้อข้อที่สองใหญ่ข้อที่หนึ่งใช่ครับ
ข้อข้อที่สองหรือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ต้องแปลง
ลานว่าเราย่อมเห็นซึ่งงูอันดำงูอันดำคือกันหังใช่ไหม ก็กันหังไง
ผมไม่เข้าใจอยู่ ถัง
อ๋อเดี๋ยวโยม แป๊บนึงเดี๋ยวเดินสักครับ
มันด้วย อันคำว่าอัน อันดำที่มันอยู่ตติยา
อันดำไม่ใช่อันนี้อันดำวิเศษณะ มันเป็นวิเศษณะของงู เป็นวิเศษณะของงู เป็นคำคุณนามของงูดังนั้นงูงูวิภัตติอะไร ดำก็วิภัตติตัวนั้น อันอันที่บอกอันที่บอกในลักษณะนั้นมันคือเป็นผู้กระทำนะมันเป็นผู้กระทำไม่เกี่ยวกัน กันเนนะมันมันไม่ได้แล้วมันจะ มันจะกลายเป็นกรรมวาจกแล้วอันนั้นน่ะ
กันกันเหนะ
ไม่มีไม่มีอันดำไม่ใช่แบบนั้นอันนี้ อันนี้สดเรียนจนเหนื่อยแล้วอันนี้ไม่ใช่มันต้องเป็นการหังสิเพราะเขาขยายสัปปังไง
แยกไม่
งูอันดำ ก็คืออันอันในที่นี้มีเข้าเท่ากับอะไรครับตัว
ขยายงู
ตัวดำ แต่ว่าเขาไม่ใช้ตัวเขาใช้ผู้กับอันเฉยๆอย่าไปจำอย่าไปจำสับสนกับ ตัวอีกตัวหนึ่ง ไทไอ้โดมกับไทเกอร์เดี๋ยวอยู่ก่อนยังไม่ยังไม่เสร็จ
มองไม่ออกว่ามันเป็นอะไร
อ๋อ โอเคแล้วมีตัวอื่นอีกไหม อ๋อไอ้ไหนไหนเน้นเน้นข้อนี้หน่อย
น่าจะเป็น
เน้นข้อนี้นะข้อนี้ อันนี้แจกอย่างสัตถุนะโน้ตไว้เลยครับจะได้ไปทำถูก อันนี้แจกอย่างภัคควันตุ เดี๋ยวจะคุยกับอาจารย์ตอนเย็นหลังจากท่องเสร็จแล้วตอนสองทุ่ม โดมกับไทเกอร์ จะ อะไรนะคุยตอนนี้อ่าคุยตอนนี้เดี๋ยวรอลาพระแล้วเดี๋ยวก็คุยกับอาจารย์ก่อน อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลาพระพร้อมกันครับอ่ะวันนี้เท่านี้นะ